สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันวันนี้มีรถอะไรบ้างครับรถดำนี่ รถดำเอาไว้สำหรับใส่นี่นะครับเอาไว้ขนทรายแมงมุมนะครับขึ้นอย่างนี้นี่ อันนี้ก็ม้านะครับเป็นม้าที่สำหรับวิ่งโชว์นะครับเอามาสำหรับนี่วิ่งโชว์ลักษณะแบบนี้นี่นะ อันน่า อันนี้ก็มีวัวเฮ้ยนี่ควายนี่คือควาย อ๋อ ควายก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับไปพักก่อนนี่เอ้ยมีช้างมีช้างช้าง โอ้ยจีจีจังจีจีตูดหมดแรงหมดแรงช้างหมดแรง พักก่อนหมดแรงก็ไปพัก ต่อไปก็วัว วัวอ๋อ มอเลยเห็นไหมมอต่อไปก็ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พันธุ์ไทรเซราทอป จะเดินช้าๆอย่างนี้นะ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำทรายกันนี่ อันนี้จะทำเป็นรูปปลาดาวนะครับนี่ดูปื๊ด ปลาดาว ดูนะครับ1 2 3อ้าวไม่ได้นี่ว่าเดี๋ยวทำใกล้ๆให้ดูนะครับ นี่เป็นปลาดาวแล้วนี่โอเค วันนี้เรามีสีอะไรบ้างนี่มีสีเหลือง นี่ ยืดนะ ยืดนี่ อันนี้ก็สีฟ้านะนี่สีฟ้า วันนี้เราก็มีของเล่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย